สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาพูดกันถึงเรื่องกฎ 72 นะคะ กฎ 72 เนี่ยค่ะ เป็นกฎที่ใช้ในการประมาณระยะเวลาที่เงินต้นจะทวีคูณเป็น 2 เท่าอย่างคร่าวๆค่ะ ซึ่งมันจะให้คำตอบที่เร็วกว่าการใช้สมการหรือว่าการเปิดตารางในการคำนวณนะคะ เมื่อมีการกำหนดอัตราดอกเบี้ยทบต้นต่างๆกันค่ะ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าจริงๆกฎนี้เนี่ยค่ะมันเป็นการต่อยอดแนวคิดหรือหลักการมาจากการคิดดอกเบี้ยทบต้นนั่นเองค่ะ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะทราบว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่อะค่ะที่จะทำให้เงินต้นเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่านะคะ เราก็สามารถทำได้ด้วยการ นำ 72 ค่ะหารด้วยอัตราดอกเบี้ยทบต้นนะคะ ซึ่งจะทำให้ได้สมการออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ ถ้ากำหนดให้ t นะคะเป็นระยะเวลาที่เงินต้นจะทวีคูณเป็น 2 เท่านะคะ แล้วก็ตัว r เนี่ยก็คืออัตราดอกเบี้ยที่เป็นร้อยละนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องเป็นอัตราดอกเบี้ยเป็นร้อยละนะคะ เราจะได้สูตรการคำนวณว่า t เท่ากับ 72 หารด้วย r ค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะทราบว่าต้องใช้ระยะเวลากี่ปีกว่าที่เงินต้นจำนวน 500,000 บาทอะค่ะ จะเพิ่มเป็น 1 ล้านบาทใช่ไหมคะ ก็คือ 500,000 เพิ่มเป็น 1 ล้านจะเห็นได้ว่าค่ามันเท่ากับ 2 เท่านะคะ ถ้ากำหนดอัตราดอกเบี้ยทบต้นที่ 4% ต่อปีค่ะ ดังนั้นในการคำนวณนะคะ เราก็สามารถนำเอา 4 เนี่ยค่ะไปหารกับ 72 นะคะ ก็คือ 72 ตั้งหารด้วย 4 คำตอบที่ได้ก็คือ 18 นะคะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเรานำเงินต้นจำนวน 500,000 บาทเนี่ยค่ะไปหาผลตอบแทนให้ได้ที่ 4% ต่อปี ทบต้นปีละครั้งนะคะ มันจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 18 ปีค่ะ ที่จะทำให้เงินต้นจำนวนดังกล่าวเนี่ยกลายเป็นเงิน 1 ล้านบาท แต่ต้องอย่าลืมนะคะว่าวิธีการคำนวณแบบนี้เป็นวิธีการคำนวณประมาณค่าแบบคร่าวๆเท่านั้นนะคะ ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้มีความแม่นยำเท่ากับการคิดคำนวณโดยการแทนค่าสูตรหรือว่าการเปิดตารางนะคะ ดังนั้นวิธีนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับเวลาที่เราไม่มีเครื่องคิดเลขหรือว่าไม่มีตารางที่จะหาคำตอบได้นะคะ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างกันอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากทราบว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ที่จะทำให้เงินต้นจำนวน 10,000 บาทนะคะ ที่เราฝากไว้กับธนาคารพาณิชย์ค่ะ ซึ่งธนาคารพาณิชย์เนี่ยให้ผลตอบแทนอยู่ที่ 2% ต่อปีนะคะ และจากเงิน 10,000 บาทเนี่ยจะเพิ่มเป็นเงิน 20,000 บาทได้เนี่ยต้องใช้เวลาในการฝากนานเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดว่าการฝากเนี่ยเรากำหนดให้เป็นการฝากแบบประจำ 3 เดือนค่ะ ทีนี้หลักในการคิดคำนวณนะคะ ก็คือจากโจทย์เนี่ยกำหนดบอกว่าธนาคารพาณิชย์เนี่ยให้ดอกเบี้ยที่ 2% ต่อปีใช่ไหมคะ แต่เนื่องจากว่าการฝากครั้งนี้ของเราเนี่ยค่ะเป็นการฝากประจำแบบ 3 เดือน ซึ่งการฝากประจำแบบ 3 เดือนเนี่ยก็คือว่าเขาจะคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกๆ 3 เดือน หรือว่าทุกๆไตรมาสนะคะ นั่นหมายความว่า ในการฝากเงินดังกล่าวค่ะ คนที่ฝากเงินนะคะ จะได้รับการคิดดอกเบี้ยทบต้นปีละ 4 ครั้ง ก็คือ 3 เดือนคิดให้ครั้งหนึ่ง 3 เดือนคิดให้ครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นใน 1 ปีที่มี 12 เดือนเนี่ยค่ะก็จะมีการคิดทบต้นทั้งหมดเป็นจำนวน 4 ครั้งนะคะ ดังนั้นอัตราดอกเบี้ยที่ผู้ฝากเงินจะได้รับในแต่ละไตรมาสนะคะก็จะเท่ากับ 2 หารด้วย 4 นะคะ ก็คือคิดออกมาได้เท่ากับ 0.5% ค่ะ ก็คือ 2% ต่อปีนะคะ ใน 1 ปีได้ดอกเบี้ยทั้งหมด 4 ไตรมาสนะคะ ต้องอย่าลืมนะคะ อัตราดอกเบี้ยที่จะไปแทนค่าในสูตรต้องอยู่ในรูปของเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะฉะนั้นจากกฎ 72 นะคะ เราก็สามารถนำไปแทนค่าในสูตร T เท่ากับ 72 หารด้วย R และตัว R ตัวนี้ต้องอยู่ในรูปเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็คือ 72 หารด้วย 0.5 ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ 144 ค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ สิ่งที่ต้องพึงระวังค่ะ ก็คือว่าระยะเวลาในการคิดทบต้นเนี่ยก็คือ 1 ไตรมาส ดังนั้นคำตอบที่เราได้ 144 เนี่ยคำตอบหน่วยที่ได้จะต้องเป็นไตรมาสค่ะ ดังนั้นถ้าเขาถามว่ากี่ปี คุณก็ต้องแปลงจากไตรมาสให้เป็นปีนะคะ ดังนั้นผู้ฝากเงินจะต้องใช้ระยะเวลาในการฝากเงิน 144 ไตรมาส ซึ่งคิดได้เท่ากับ 36 ปีค่ะ ก็คือเอา 144 ตั้งหารด้วย 4 เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าใน 1 ปี 12 เดือนเนี่ยค่ะ เราจะคิดดอกเบี้ยทบต้น 3 เดือนครั้ง 3 เดือนครั้ง เพราะฉะนั้นใน 1 ปีก็จะคิดทั้งหมด 4 ครั้งค่ะ หรือพูดง่ายๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้ว่าการที่เงินต้นจำนวน 10,000 บาท ให้ผลตอบแทนที่ 2% ต่อปี มีการคิดทบต้นทุกๆไตรมาสนะคะ 10,000 บาทจะเพิ่มเป็น 20,000 บาทเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด 36 ปีค่ะ เมื่อทราบอย่างนี้แล้วนะคะ เราลองมาคิดคำนวณโดยการแทนค่าสูตรกันบ้างค่ะ สูตรที่ว่านี้ก็คือสูตรการคิดหาดอกเบี้ยทบต้นนั่นเองนะคะ ซึ่งนักศึกษาเนี่ยจะสามารถแทนโดยใช้สูตรไหนก็ได้ค่ะ ถ้านักศึกษาใช้สูตร FV นะคะ FV ก็คือ FV จะหาได้เท่ากับ PV คูณด้วย 1 บวก I ทั้งหมดยกกำลัง n นะคะ ทีนี้ในโจทย์ข้อนี้เราก็รู้ว่ามูลค่าเงินในอนาคตก็คือ 20,000 บาทใช่ไหมคะ เท่ากับ PV PV ก็คือเงินต้นตั้งต้นวันนี้คือ 10,000 บาท คูณด้วย 1 บวก I I ในที่นี้ก็คือ 0.5 เพราะฉะนั้นก็คือคูณอยู่กับ 1 บวก 0.5 นะคะ ยกกำลัง n ทีนี้เนี่ยค่ะ ตัวที่เราต้องการหาก็คือตัวแปร n นะคะ เราก็ทิ้งเอาไว้ค่ะ และเราแก้สมการออกมานะคะ จะได้เท่ากับตัว n เนี่ยก็คือ 138.98 ไตรมาสนะคะ เพราะฉะนั้นเทียบบัญญัติไตรยางศ์ออกมาได้ว่า 138.98 หารด้วย 4 จะได้คำตอบออกมาใกล้เคียงกันก็คือที่ 36 ปี